สวัสดีครับคนลายมือกากบาทบนฝ่ามือ เทวดาตามช่วยเหลือท่านเชื่อหรือไม่ สิ่งเหล่านี้มันตามติดตัวท่านไปทุกภพทุกชาติ พลังจิตที่ยากจะเข้าใจ เรื่องบางอย่างท่านอาจจะสับสนว่าจะจริงหรือไม่จริง หรือว่าเป็นเรื่องล้อเล่นกัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน พลังจิตสัมผัส พลังเซนส์แรง อย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า บางครั้งบางคราวท่านอาจจะรู้สึกสัมผัสพิเศษนะครับ เราไปสถานที่แห่งหนึ่ง เรารู้สึกว่าเราเคยมาแล้วนะ สถานที่แห่งนี้ มันเป็นภาพเหตุการณ์ที่รู้ล่วงหน้า นี่คือพลังจิตที่ยากจะเข้าใจ บอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านไม่ธรรมดา แต่คลิปนี้เรามาพูดถึงเทวดาตามช่วยเหลือ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจการงานการเงินทำสิ่งใด เทวดาเขาเป็นผู้ช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเทวดาประจำตัว คอยปกปักคุ้มครองรักษา พลังจิตสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับก็เช่นเดียวกัน เขาก็ตามช่วยเหลืออยู่ เรื่องบางเรื่องเขาก็ปิดไม่ท่านมองเห็น แล้วทำไมถึงปิดถึงไม่ให้ท่านมองเห็นล่ะ ก็เพราะว่าการที่ท่านมองเห็นพลังลึกลับทางด้านมืด พลังทางลึกลับทางด้านมืดเป็นเรื่องไม่ดี ถ้าเห็นแล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะคอยตามติด จะทำให้เกิดสิ่งใด จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก ไม่ใช่ผีที่มาปิ้นตามาหลอกท่านนะครับ มาบอกเรื่องราวต่างๆ ไม่ใช่แค่นั้น มันนำพาซึ่งพาโรคภัยไข้เจ็บ เจ็บปวดรวดร้าว เป็นเรื่องที่ไม่ดี เทวดาจึงจะต้องคอยช่วยเหลือ คนลายมือกากบาท แต่ว่าถ้าท่านไม่มีเทวดาที่คอยช่วยเหลือแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับ อุบัติเหตุ 7 ครั้ง 7 หนนะครับ บางคนถึงขั้นเดินไม่ได้เลย มันรุนแรงเป็นอย่างมาก เพราะว่าเรื่องราวต่างๆ มันเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาทนะครับ ในตำรากล่าวไว้เลยว่าเส้นวิ่งมามันจบ เจ็บปวดรวดร้าวแน่นอน มันจะมีแต่เรื่องนะครับ ยิ่งมีกากบาทสเปะสปะนะครับ กากบาทสเปะสปะ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับว่ากากบาทนั้นอยู่ตรงตำแหน่งไหนนั่นเองนะครับ ตำแหน่งบริวารก็เจอบริวารไม่ดี ตำแหน่งเพื่อนฝูงนะครับ บริวารเจ็บปวดรวดร้าวแน่นอนนะครับ ตกตำแหน่งการเงินก็ไม่ดีนะครับ ก็คือว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่ดี ยกเว้นอยู่ตรงกลางหัวใจนั่นเอง นะครับก็เป็นคนเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะครับแต่อยู่ตรงมุมอื่นนะครับก็ต้อง ต่อสู้อดทนและแก้ไขปรับปรุงไปนั่นเอง แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องมีเทวดาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นสายลายมือกบาทมาครับ แผ่บุญให้แก่เทวดากัน อิทังเมบุญญะพลังผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขอให้ผลบุญนี้ให้แก่เทวดาที่ คอยปกปักคุ้มครองรักษาข้าพเจ้า ให้ท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญนี้ ขอพระแม่ธรณีเป็นสะพานบุญท้าวเวสสุวรรณโนเป็นสะพานบุญมีหลวงปู่ฤาษีดำหลวงพ่อปานบริสุทธิ์ขอให้ท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญ นะครับ ให้ท่านที่ช่วยเหลือตัวท่านเท่านั้นนะครับเทวดาเกเรเราไม่เอานะครับ เราแผ่ให้เฉพาะเทวดา นะครับที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาเราแต่ผู้ที่ ไม่คอยช่วยเหลือเรานะครับคอยกลั่นแกล้งเราอันนั้นต้องแยกออกไป แต่ถ้าแผ่ให้กับเทวดาทั้งสากลพิภพ แน่นอนครับสมควรแน่นอน เพราะเทวดาเป็นผู้ที่มีบุญกุศลวาสนากำลังเสวยบุญอยู่จะสามารถส่งผลหนุนนำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง พลังจิตต่างๆก็เกิดขึ้นภายในจิตก็ด้วยเทวดาส่งผลให้ท่านเห็น ให้ท่านเห็นภาพเรื่องราวต่างๆในอดีตปัจจุบันและอนาคต ให้เห็นได้อย่างชัดเจนไปจากทั่วจักรวาล เห็นเรื่องดวงดาวต่างๆเห็นเรื่องการโยกย้าย แห่งจิตวิญญาณ และเห็นเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการทำนายดวง นะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะ มาทำนายเรื่องราวต่างๆแน่นอนต้องมีเทวดาคอยส่งผม ชี้หนุนนำเป็นสะพานบุญให้กับผู้คนเยอะแยะมากมาย เทวดาจะคอยตามช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องความรัก การเปลี่ยนแปลงการพัฒนา และเปลี่ยนโชคชะตาของท่านให้รวยเงินล้าน แต่เรื่องบางเรื่องเงินมันไม่สำคัญมากที่สุดสำหรับเทวดาเพราะว่าเทวดาใช้เงินไม่ได้ ท่านจะให้เทวดาลงมาแล้วก็หยิบเงินไปจับจ่ายใช้สอยเรื่องราวต่างๆคงเป็นไปไม่ได้ นะครับถ้าเขาจะทำเขาก็เสกนิมิตขึ้นมาเลย นะครับไม่ว่าจะปั้นพระพุทธรูปนะครับทำสร้างวัด นะครับทำสิ่งต่างๆเขาก็โดนบันดาล นะครับไม่จำเป็นต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นเงินเขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับท่านแล้วเงินมันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นปัจจัยที่ทำให้ข้าพเจ้ามีความสุข ทำให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เงินมันสำคัญมาก นะครับจนลืมความดีความชั่วไป นี่แหละครับเทวดาเขาจะมากีดกั้นเรื่องตรงนี้แหละ นะครับจะไม่ให้ท่านทำความชั่ว ให้รู้ถึงความยากลำบากโอ้โหบางคน นะครับสายลายมือกากบาทเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันทรมานเหลือเกินความยากจนมันเข้ามานะครับผมแต่ว่าจะเจริญเนี่ย นะครับ มันเจริญได้ยากเพราะว่าเทวดาเขาไม่อนุญาต เขาอยากให้ท่านดวงตาเห็นธรรมแต่ถามท่านหรือเปล่า ข้าพเจ้าต้องมีเงินนะข้าพเจ้าจะต้องร่ำรวยนะ ค่อยดวงตาเห็นธรรมก็ได้แต่ว่าบางคนมันไม่เห็น นะครับเพราะว่าไม่เห็นเพราะอะไรมันหลงระเริงกับสิ่งที่ได้มาง่ายๆ นะครับเพราะฉะนั้นสายลายมือกระบาดท่านจะได้มายากนิดหนึ่ง นะครับแต่บทจะง่ายมันก็ง่ายเหลือเกินเพราะอะไรครับเพราะว่าท่านเป็นมิตรกับเทวดานั่นเอง ถ้าท่านเป็นเพื่อนกับเทวดาแน่นอนครับเขาก็จะให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เพราะฉะนั้นท่านจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูดีล่ะครับ นะครับท่านเป็นมิตร ก็แผ่บุญนะครับย้อนกลับไปเลยครับ กดย้อนกลับคลิปกลับไป ไปฟังคำแผ่ และตั้งอธิษฐานจิตให้ดี นะครับแผ่บุญแผ่กุศล ให้เจริญรุ่งเรือง ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเทวดาเขามีฤทธิ์มากเขาอำนวยชัยให้แก่ท่านแน่นอน นะครับพลังจิตมันซับซ้อนมันยากที่จะเข้าใจสิ่งที่ท่านเห็นท่านอาจจะไม่มั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างจากดวงดาวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพลังจิตที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของท่าน ถ้าเป็นจิตใจที่เศร้าหมองเป็นเรื่องพลังที่ไม่ดีแน่นอน นะครับพลังบวกต้องเป็นจิตใจที่สว่างมีจิตใจแช่มชื่นเงินทองจะไหลมาเทมาเมื่อเทวดาอำนวยชัยอำนวยโชคให้แก่ท่าน สิ่งเหล่านี้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านแน่นอนถ้าท่านเข้าใจสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ โอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญแช่มชื่นนะครับผมสายลายมือกากบาทเราสู้ไปด้วยกันครับ นะครับแต่ถ้าท่านอยู่ในตำแหน่งชะตาที่ดีท่านจงใช้ชีวิตให้คุ้มค่ามากที่สุดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ